รัฐบาลยังคงเดินหน้าโครงการ Entertainment Complex นะคะ ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากประชาชนค่ะ
ซึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเพราะว่า
คนที่ออกมาย้ำเรื่องนี้ก็คือนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ระบุว่าขณะนี้
ทางคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ดำเนินการ เป็นคณะพิเศษชุดนี้ก็ได้รับทราบแล้วก็ได้ได้รับเอาความคิดเห็น
ร่างพรบสถาน ประกอบสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งผ่านการทำประชาพิจารณ์มาแล้ว คนให้ความเห็นชอบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และยืนยันได้ว่าโครงการนี้มีหลายธุรกิจอยู่รวมกัน คาสิโนก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งเท่านั้น ที่จะสามารถสร้างเม็ดเงินสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
บางจุดในสังคมอาจจะเข้าใจผิดเนี่ยไปมองเปรียบเทียบกับเราเป็น เป็นเหมือนกับเอ่อเป็นสถานที่การพนันคาสิโนอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านชายแดนเราเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับของเราคือ Entertainment Complex ถ้าหากจะเปรียบเทียบเนี่ยเรามองถึงสิงคโปร์เรามองถึงสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยเราต้องการเดินหน้าให้เกิดเม็ดเงินลงทุนจำนวนมาก
พนันนั้นนะเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับชีวิตมนุษย์นะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเองก็ยืนยันว่าการพนันนั้นเป็น หัวหน้าความพินาศ นะครับมันจะสร้างความเดือดร้อนทุกมิติเลยนะครับซึ่งเราได้เก็บข้อมูลเรื่องของการพนันเนี่ยเราพบว่าการพนันเนี่ยคือ แหล่งฟอกเงินของคนชั่วโดยเฉพาะเลยนะ
นั่นเป็นคำยืนยันจากรัฐบาลค่ะ รวมไปถึงความเห็นต่างของชาวเชียงใหม่นะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่เป้าหมายของการสร้าง Entertainment Complex มีการจัดกิจกรรมเดินขบวนแสดงจุดยืนและยื่นหนังสือคัดค้าน ถึงผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่ไม่ต้องการให้มีคาสิโน ขณะเดียวกันยังตั้งโต๊ะล่ารายชื่อคัดค้านร่างพรบ Entertainment Complex ด้วย เพราะกลัวว่าจะเป็นการเพิ่มอบายมุขส่งเสริมให้มีนักพนันหน้าใหม่มอมเมาประชาชน ทั้งยังขัดต่อหลักศีลธรรมอันดี ซ้ำร้ายอาจจะกลายเป็นช่องทางการฟอกเงินของคนทำผิดกฎหมายได้อีกด้วยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ